Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่เกม Rainbow Six Siege X นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับอีเวนต์ วิ่งเล่นทุกด่านในเกมนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะไปด่านอะไรกันก็มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า มา โอเค ด่านที่ผมเลือกมาวันนี้จะเป็นด่านที่มีชื่อว่าเครื่องบินประธานาธิบดีนะครับ ก็ในส่วนของเครื่องบินเนี่ยจะมีที่เกิด 3 ที่จะเป็นทางเข้าหลัก ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีทางที่ตรงกับบันไดทางลงตรงหน้าเครื่องบินนะครับ แล้วก็ ทางนี้คือทางเข้านักข่าวคือบริเวณท้ายเครื่องบินนะแล้วก็ ทางเดินด้านหน้าคือฝั่งขวาของเครื่องบินที่มันจะพาเราขึ้นไปตรง cockpit หรือว่าห้องกัปตันนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจาก ทางเข้าหลักนะ เพราะว่าผมเข้าประจำนะ ก็ไปกันเลยดีกว่า มา โอเค ผมเกิดตรงบริเวณ ตรงไหนวะ สักที่หนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันคือทางเข้าหลักนะ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ต้องอธิบายนะว่ามันสามารถวิ่งกันได้ไหม คือมันเป็นลานเครื่องบินอะลานเครื่องบินอะ <laughs> เราสามารถวิ่งหากันได้นะครับ ก็ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมั้ง ก็เราไปดูกันดีกว่าว่า ภายในตัวเครื่องบินเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้าง ผมจะไม่นับเป็นชั้นแล้วกันนะ เพราะว่า มันเป็นเครื่องบินอะคือมันไม่ค่อยมีชั้นเชิญจะเรียกเป็นห้องมากกว่านะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในชั้นเครื่องบินเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยกล้องไม่มีนะ อยู่ในเครื่องบินนะครับ ก็ ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า มา โอเค มาเราเข้าไปในส่วนของเครื่องบินกันเลยดีกว่า ปัง ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของทางโถงทางเดินด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นส่วนของห้อง อันนี้คือห้องทำงานผู้บริหารนะครับ ซึ่งจะเป็นห้องที่ เครื่องบิน ผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะ มันจะเป็นโซนของผู้บริหารทำงานตรงนี้นะ ก็จะเป็น site หนึ่งนะ จะเป็น A หรือ B สัก site หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทางหน้าประตูนะครับ นะครับนี่ บริเวณนี้นะครับนี่จะมี soft wall ตรงนี้นะครับ นี่ soft wall 2แผ่นนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี hatch 1อันนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูกันนะครับ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยถ้าเราเดินมาทางขวาใช่ไหม จะเจอกับห้องที่มีชื่อว่าห้องประชุมนะครับ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็น site นะครับ ตรงนี้ bomb จะอยู่บริเวณ นี่มั้ง น่าจะใช่นะ ก็ห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ควรจะเปิดกว้างนะครับ บริเวณนี้นะ ไว้เล่นกับห้องนี้นะครับ นี่ห้องนี้ควรเปิดไว้นะนี่ soft wall นี่2แผ่นนะนี่ ก็ห้องนี้เป็นห้องขนาดใหญ่ แล้วก็เราโดนยิงได้นะ ผมลืมบอกนะว่าด่านเครื่องบินเนี่ยเป็นด่านหนึ่งที่ sniper หรือว่าทุกตัวละครที่หยิบปืน DMR หรือว่าปืน AR นะ ปืนที่ยิงทีละนัดอะเข้ามานะ มันยิงทะลุได้เลยนะนี่ ยิงแบบทะลุได้เลยนะครับ ไรเฟิลของแกรสหรือว่ากาลีเนี่ยยิงทะลุได้เลยนะครับ อันนี้คือบอกแล้วนะ โอเค ถ้าเราเดินออกจากห้องประชุมแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปเจอกับห้องทางโถงทางเดินเหมือนเดิมนะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายทีนึงเนี่ยจะมีทางบันไดลงไป แล้วก็ทางขวาจะเป็นห้องเกี่ยวกับห้องเตรียมอาหารนะครับ ซึ่ง ห้องนี้จะเชื่อมกับห้องประชุมนะนี่ คือเจาะมาแล้วเจอห้องประชุมได้เลยนะนี่ ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ตัวโลมนี่ชอบเลยสบายเลย โอเค ถ้าเราเดินมาตรงส่วนของห้องทางขวาจากห้องอาหารเนี่ยจะเป็นห้องอาหาร เอ้ยจะเป็นห้องครัวนะนี่ห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะนี่เรียกว่าห้องครัว จะมี hatch 1อันตรงนี้นะนี่ hatch นะครับ แล้วก็ถ้าเดินมาจากห้องครัวออกมาแล้วเนี่ยจะเจอกับบันไดทางขวานะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าทางเดินผู้บริหารนะครับตรงนี้จะมีทางเข้าหลักอีกทางหนึ่งก็มาจากบริเวณนักข่าวนะครับ คือ ขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่มาตรงนี้นี่เราจะเกิดตรงนี้นะครับนี่ วิ่งมาตรงนี้นะครับจะมีทางขึ้นตรงนี้นะครับนี่หนึ่งทางนะครับแล้วก็วิ่งมาตรงปีกเครื่องบินนะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ตรงกลางเครื่องบินนะครับกลางกลางเครื่องบินเลย เห็นไหมนี่ โอเคตรงนี้จะมี soft wall 1อันนะครับเข้าไปได้จะเป็นห้องเล็กๆนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นห้องซักรีดนะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันซักรีดยังไงวะแม่งก็เป็นห้องเปล่าๆหรือเปล่า <laughs> โอเคพอเราเดินมาทางเดินเนี่ยเราเจอกับห้องที่มี 2-3 ห้องนะครับโดยที่เราจะเลี้ยวซ้ายก่อนก็คือห้องเล็กๆนะก็จะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับนี่ห้องนี้จะมี hatch 1อันลงไปข้างล่างนะครับนี่ แล้วก็ถ้าเราเดินกลับมาเนี่ยเราเจอ hatch อีก1อันนะนี่ hatch ตรงนี้นะครับ โอเคถ้าเราเดินเข้ามาทางซ้ายเยื้องเข้ามาจะเป็นห้องนอนผู้บริหารนะครับคือผมต้องเอี้ยวดูนะเพราะว่าไมค์มันบังนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องไซส์ A หรือ B ห้องนึงนะครับนี่ จะเชื่อมไปห้องหนึ่งก็คือทางห้องของ พื้นที่พนักงานหรือว่า ห้องของพวก ห้องพนักงานวะน่าใช่มั้ง นะครับห้องนี้จะมี hatch 2อันในห้องเดียวกันนะครับก็จะมีเป็น hatch ล่างแล้วก็ hatch บนนะครับนี่ hatch อยู่นี้นะนี่ดูตรงนี้ไว้นี่เหล็กเห็นไหม โอเคงั้นเราเดินต่อมานะจะเจอกับห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะก็จะมี soft wall 2อันตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเจาะเข้ามาได้ ห้องเล็กตรงนี้คือห้องรักษาความปลอดภัยนะครับก็น่าจะเป็นห้อง CCTV ของเครื่องบินป่าวะน่าใช่นะ ห้องนี้จะมี hatch 1อันนะครับลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี soft wall 2แผ่นนะครับ แล้วก็ห้องรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะมีห้องเล็กๆนะครับก็คือมีบันไดห้องนี้จะเป็นห้องบันไดนะครับ สามารถเจาะเข้ามาได้จาก soft wall ตรงนี้นะครับนี่ เห็นปะ แล้วก็ถ้าเราเดินออกมาจากห้องรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะเจอกับห้องที่มีสีฟ้าซะส่วนใหญ่ก็คือห้องพื้นที่ส่วนรวมพื้นที่สื่อมวลชน A นะครับนี่ห้องนี้ จำไว้ง่ายคือห้องสีฟ้านะครับห้อง ผู้โดยสารสีฟ้านะครับห้องนี้ จะมีอะไรไหม hatch น่าจะไม่มีนะไม่มีโอเค ส่วนถ้าเราเดินมาอีกเนี่ยเราเจอกับห้องอะไรเอ่ยห้องพื้นที่ส่วน B นะครับสื่อมวลชนส่วน B จะมีห้องเล็กๆ1ห้องซึ่งเอาไว้แอบนะครับห้องนี้ จะเป็นห้องน้ำส่วน ห้องน้ำแล้วส้วมมึงอยู่ไหนนะครับคือผมถามอย่างหนึ่ง <laughs> ส้วมมึงอยู่ไหนนะครับ ตรงนี้จะมีบริเวณที่เรียกว่า ท้ายเครื่องบินนะครับในส่วนของชั้นนี้นะ จะมีพวก กาแฟนะครับแล้วก็จะมีทางเข้า2ทางนะครับขึ้นจากซ้ายขวานะครับ อันนี้นะคือเวลาเครื่องบินมันเทียบฝั่งนะเทียบกับเขาเรียกอะไรวะไอ ลานจอดเครื่องบินอ่ะมันจะมีพวก ไออย่างเงี้ยมาจอดเทียบท่านะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาเป็น trailer มานะแล้วก็ เอาทางลงเนี่ยเอามาให้นะครับนี่ โอเค และอีกทางหนึ่งคือทางอะไรนะอีกทางหนึ่งคือทางขึ้นปกติเลยนะครับคือท้ายเครื่องบินนะครับที่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายของเครื่องบินนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะนี่ จะสื่อมวลชนเดินขึ้นมานะครับนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ากล้องในฉากเนี่ยมีอะไรกันบ้างคือผมจะเดินไปให้ดูเลยนะก็ถ้าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมเดินมาทางเดินจากหลังมานะก็จะมี1ตัวในห้องสื่อมวลชน A นะนี่จะมีตรงนี้นะครับนี่1ตัวโป๊ะ ให้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับนี่เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับจะเจอกับอีก1ตัวก็คือตรงบริเวณ นี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่มองเห็นปะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า จิ้มผิดตัวดิอยู่นี่นะครับนี่อยู่นี่1ตัวคือหมดแล้วนะมีแค่นี้ชั้นนี้มันมีแค่นี้แหละกล้องนะครับ งั้นผมขออนุญาต เดินลงไปข้างล่างดีกว่านะว่าข้างล่างเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างก็เราเดินไปในโซนชั้นหนึ่งกันเลยดีกว่าของตัวเครื่องบินนะว่ามีอะไรกันบ้างก็ไป โอเคเราเดินลงมานะครับเราเจอกับห้องส่งสินค้าหรือว่า cargo นะครับจะนี่ห้องนี้จะเรียกว่า cargo นะครับซึ่ง ถ้าเราเดินลงมาเนี่ยเราเจอกับบันไดซ้ายขวานะครับนี่บันไดซ้ายก่อนนะกันนะครับนี่เจอกับบันไดส่วนอันนี้คือผมนับตามที่ผมยืนตามเครื่องบินนะมีอยู่ซ้าย จะเจอกับทางที่มาจาก ไอโซน ทางเข้าหลักนะครับปีนขึ้นมาปีนบันไดขึ้นมาได้เลยนะครับนี่ ปีนขึ้นมาได้เลย เราจะเข้าตรงส่วนของตัวเครื่องบินข้างในนะครับชั้น1นะครับนี่เข้ามาส่วนตรงนี้ก็คือมาจากฝั่งของ อันนี้ฝั่งอะไรวะ เดี๋ยวนะนึกก่อน ทางเดินชั้นนอกอ่ะ อ้าวเกมค้างอย่างเงี้ยโอเคผมกลับมาอีกรอบนะโดยที่ผมเอาตัวละคร Grass มาด้วยนะคือตรงนี้เนี่ยถ้าเราเกิดใช่ป่ะเราจะเจอกับ เมื่อกี้ถึงตรงไหนวะไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะบริเวณฝั่งขวาของเครื่องบินนะครับแล้วก็ชั้น1นะครับจะมีทางเข้าที่ผมบอก2ทางใช่ไหม ตรงนี้ก็มาจากฝั่งด้านนอกนะครับแล้วก็เราเข้าไปเลยนะครับนี่ ตรงนี้จะมี soft wall หนึ่งอันนี้คือ soft wall แล้วนี่ soft wall ห้องนี้เนี่ย เป็นห้องที่ผมชอบเอาคนมาปิดตายนะครับแล้วก็ reinforce แม่งไว้อยู่อย่างนี้แหละออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินจาก cargo มาเนี่ยเราจะเจอกับตู้ปฐมพยาบาลนะครับห้องเขานี่จะเรียกว่าห้องตู้ปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะมี soft wall ค่อนข้างเยอะก็คือตรงบริเวณนี้นะครับนี่ ห้องที่ผมเอาไปขังคนนะครับ <laughs> นี่คือ มันเป็นห้องปฐมพยาบาลนั่นแหละ emergency นะครับถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้อง site นะครับ ซึ่งจะเรียกว่าห้องเก็บสัมภาระนะครับหรือว่า cargo นั่นแหละมันเรียกโดยรวมนะครับห้องนี้ จะมี soft wall ตรงนี้คือ soft wall หมดเลยนะนี่ เนี่ย soft wall หมดเลย เนี่ยถ้ายิงแล้วเป็นไม้ทะลุเนี่ย soft wall นะครับนี่ เนี่ย soft wall นะครับ โอเคแต่ soft wall มึงก็ระเบิดทิ้งได้อยู่ดีนะครับไอเหล็กเคี้ยเนี่ยมึงไม่ควรเป็น soft wall ไอ้สัส โอเคห้องนี้เนี่ยจะมี hatch 1อันนะตรงนี้ซึ่งมันจะขึ้นไปไหน มันจะขึ้นไปบริเวณห้องของ ไอห้องนอนนะห้องนอนของพวกแขกนะห้องนอนเมื่อกี้ โอเคเราเดินมาตรงนี้นะเนี่ยจะมีทางเล็กๆนะครับซึ่งจะเรียกว่าทางเดินสำหรับพนักงานนะครับก็ทางซ้ายเนี่ยจะมีส่วนของห้องเก็บของจะเป็นห้องพวกแบบเก็บ ห้องเก็บอะไร staff ที่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับห้องนี้จะมี1 hatch นะครับซึ่งมันจะไปไหนวะเดี๋ยวนึกก่อน อันนี้อ๋อใช่อันนี้ห้องพนักงานนะครับนี่ห้องพนักงานนะครับ ใช่ไหมห้องพนักงานปะ พื้นที่พนักงานใช่นะครับนี่ห้องเมื่อกี้นะครับ โอเคเราเดินออกมานะมาเจอกับห้อง site อีก site หนึ่งจะเป็นห้องเก็บ สินค้าอันนี้น่าจะเป็น cargo อันนั้นไม่ใช่ cargo ผมเรียกผิดนะครับ เนี่ยอันนี้แหละคือ cargo นะห้องนี้คืออีก site หนึ่งซึ่งระเบิดน่าจะวางอยู่ประมาณนี้นะครับน่าใช่ส่วนไอ้ hatch เนี่ย ลงมาจากไหนลงมาจากบริเวณห้องของ รักษาความปลอดภัยนะห้องนี้นะครับ โอเคห้องนี้หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว ก็ มีประมาณนี้นะห้องนี้มันมีแค่นี้แล้วแหละมันทางมันมีแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ากล้องในด่านนี้เนี่ยไอชั้นล่างเนี่ยมีอะไรกันบ้างเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะในห้อง cargo จะมี1ตัวนะเข้ามาจะเจอทางขวานะนี่เข้าจากนี้นะนี่ เข้ามาจากบริเวณของ สื่ออันนี้นะแบบบันไดสื่อนะทางเกิดสื่อขึ้นมาตรงนี้นี่ปีนขึ้นมา นี่ปีนขึ้นมาได้เลยแต่ระวังนะมันจะมีคนมาแบบออกมาดักยิงนี้ได้นะนี่คือแม่งมารอดักยิงเงี้ยเนี่ย ยิงเงี้ย เนี่ยยิงได้นะขึ้นมาเนี่ยเลี้ยวขวา ขึ้นมาเข้าประตูเลี้ยวขวาเจอกล้อง1ตัวนะนี่อยู่นี้ แล้วก็จะมีอีก1ตัวก็คือบริเวณห้องเก็บสัมภาระนะครับนี่อยู่ตัวในห้องนั่นแหละเนี่ยอยู่นี้นะครับนี่ โอเคงั้นเราขึ้นไปชั้นบนสุดกันเลยดีกว่าว่าห้องข้างบนชั้นบนสุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปเลยนะไป ขออนุญาตปีนจาก ท้ายเครื่องนะครับนี่ ห้องนี้คือห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งตูดเครื่องบินเนี่ยจะมีรูเข้าอีกรูนึงนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนจบคลิปนะว่ามันเข้าทางไหนนะครับนี่ห้องนี้จะเป็นห้องค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่โคตรๆเลยมันเป็นทางเดินยาวๆเลยนะห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ห้องนี้จะ เรียกว่าชั้นนี้ดีกว่าชั้นนี้เนี่ยมันเป็นห้องยาวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี hatch หนึ่งอันตรงไปตรงในส่วนของ ห้อง พนักงานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี hatch อีกหนึ่งอันนะครับนี่มี hatch 2อันนะ ไปตรงห้อง ห้องอะไรวะ ทางเดินผู้บริหารนะครับนี่ลงมาเจอเลยนะครับนี่ โอเค แล้วเดินมา <laughs> มันมีแฮช3อันนะตรงนี้ลงมาห้องอาหารนะครับนี่อยู่นี้นะครับ โอเคเอ้ยตรงนี้คือ soft wall นะนี่ผมลืมบอก อันนี้คือ soft wall นะ แล้วเราเดินมานะครับเราจะเจอกับห้องกัปตันนะครับคือห้อง cockpit นะครับจะเจอกับห้อง cockpit นั่นแหละอันนี้คือห้องลูกเรือนะครับนี่ cabin crew นะครับ เขานอนกันอย่างนี้เหรอผมไม่แน่ใจว่าเขานอนอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นเครื่องบินประธานาธิบดีน่าจะนอนอย่างนี้แหละ เดินเข้ามาจะเจอกับห้องส่งสัญญาณวิทยุนะครับนี่ห้องนี้ พวกโรมมิ่งชอบมาดักนะครับแล้วก็เดินเข้ามาจะเจอกับห้องนักบินหรือว่า cockpit นะครับ ห้อง cockpit จะมี hatch 1อันก็คือลงไปตรงบริเวณหน้าทางเข้านะครับคือ hatch หน้าประตูนี่แหละ แล้วก็จะมีในส่วนของ ไอ้ barricade นะครับก็คือมาจากฝั่งของทางเดินด้านนอกนะครับ ปีนบันไดขึ้นมานั่นแหละเนี่ยทางยาวๆนะปีนขึ้นมานะครับเนี่ยปีนขึ้นมาได้เลย โอเคมาในส่วนของกล้องนะครับกล้องตรงข้างบนเนี่ยมีตัวเดียวนะก็คือตรงนี้นะครับนี่มีตัวนี้แค่นี้ตัวเดียวนะครับ โอเคงั้นเรามาดูในส่วนของทางเข้าของเครื่องบินว่ามันมีทางเข้าไหนได้บ้างก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินไปด้านนอกนะครับก็ไปโอเคผมขอเริ่มจากตรงบริเวณตูดเครื่องบินนะครับก็คือบริเวณไอ้ข้างหลังเนี่ยชั้นบนสุดนะครับนี่ เอ้ยอันนี้คือห้องอะไรวะ อ๋อโอเคห้องนี้เนี่ยไอ้ตูดเครื่องบินนะครับที่มันอยู่ชั้น1เนี่ย ไอ้ชั้น2ดิมันจะมีบันไดปีนขึ้นไปได้นะก็คือเราสามารถเลือกได้หลายทางนะมันจะเข้าทางหน้าต่างเอ้ยเข้าทางประตูหรือว่าจะเข้าทางท้ายเครื่องบินนะเครื่องบินเนี่ยเราสามารถเดินเล่นได้ด้วยนะเนี่ย มันยังเดินเล่นได้อยู่ป่ะเดี๋ยวขอลองดิเอาไม่ได้แล้วนะมันไม่ให้เล่นละ ก็เราเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรูเข้านะนี่รูมันอยู่นี่ โดดเข้าไปได้เลย แปะ หมดแล้วนะมีแค่นี้นะรูเข้านะครับก็แล้วกลับมาเจอกับผมในด่านหน้าว่าผมจะเลือกเป็นด่านอะไรนะสำหรับด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอธิบายง่ายเพราะว่ามันเป็นแค่เครื่องบินเฉยๆนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในด่านหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในตอนหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยผมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมให้ดูนะว่า Glass เนี่ยมันสามารถยิงทะลุกระจกได้นะ sniper เนี่ยผมลืมให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นไงนะอันตรายนะตัวเฮียเนี่ยโอเคนี่คือบริเวณเราเห็นหมดเลยนะนี่ยิ่งถ้าเป็นแก๊สเนี่ยแม่งเห็นคนในนี้แน่นอนนะครับนี่กระสุนปกติถ้ายิงมันจะเป็นงี้ใช่ไหมเนี่ยจะเป็นรูเหมือนเราเป็นกระจก bulletproof ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นกระสุน sniper เนี่ยหรือว่ากระสุน MR DMR เนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงนะนี่ เห็นป่ะมันทะลุเข้าไปเห็นป่ะ เนี่ยเห็นจุดดำๆข้างในไหม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยผมยิงอย่างเงี้ยไม่มีจุดดำๆข้างในนะแต่ว่าถ้าเป็น glass เนี่ย หรือว่ากาลีเนี่ยมันจะมีทะลุเห็นป่ะเนี่ยรูกระสุนผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวยิงกันด้านนอกให้ดูนะ เนี่ยจะเป็นเงี้ยนั่นเนี่ย ตายได้นะครับก็มีประมาณนี้แหละเอาไปใส่เพิ่มเติมนะบ๊ายบาย